นี่ยังอืมคุณ
เกือบหงาย ต้องหาลงไปข้างลุ่มคุณวะ
ฮะบ่เดี๋ยวหาสองกองสามกอง
หาสองกอง
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซอยน้องสาวลาวคำม่วนอันนะทุกคนมื้อนี้อันทุกคนเห็นตู้มาเปิดคลิปคนเดียวเนาะแม่นแล้วเพราะว่าบ่มีเอ้ยตายนะทุกคนเนาะ
ป้าตะ
แต่ว่ามีเอ้ยเกดนะทุกคนเนาะนี่
ป้าตะกองเขา
เพราะว่าอัน <laughs> แม่นเพิ่นเป็นตากล้องเนาะเพิ่นนั่นเป็นตากล้องแล้วก็เป็นเบื้องหลังของเฮาแล้วก็ให้เพิ่นไปหาหน่อไม้ท่านะทุกคนเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังเกาะอยู่ทุกคนไง อันเพราะว่าอันตู้หันสิพาทุกคนมาหาหน่อไม้นะทุกคนหาหน่อไม้อันไปแกงง่ายนะทุกคน หาหน่อไม้ไปแกงง่ายแล้วกันเอ้ยใต้แหละเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นแล้วว่าว่าเอาพาเดี๋ยวไปหาซะสองคนซะเจ้าแหละอันเอื้อยสิต้มน้ำท่าอยู่เฮือนเพิ่นว่าตู้ก็เลยออกมาหากับไอ้เกดสองคนเนาะแต่ว่าบ่อนที่ตู้มาหาเนี่ยก็แบบเป็นอันป้าหน่อไม้แหละทุกคนแล้วก็ จะมีข้าวเนาะโอ้จะมื้อเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าจะมื้อทางหลังตู้นี่ เด้ เพราะว่ายามนี้จะเป็นอันยามนาเซงนะทุกคนเนาะแล้วก็จะเป็น ตอนง่ายตอนนี้จะเป็นตอนง่ายแล้วเพิ่นก็เลยขึ้นไปกินข้าวกินอย่างแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าตู้กับไอ้เกดทันแล้วพาเดี๋ยวมาหาหน่อไม้แบบหาแบบแกงง่ายโดโด้นะทุกคน อันเนาะบัดนี้กับโบเว้าอย่างหลายได้บัดนี้จะได้เพราะว่าเว้าหลายโพดว่ะ ไป นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ไอ้เกดเพิ่นกำลังหาแล้วฮักเอาฮักเอาได้หลายช่ำใดแล้วเบิ่งแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวหามาตัดจังเลย
โอ้ยเพิ่นว่าฮักเอาก็เราจะน้อยให้เบิ่งนี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะทุกคนเนาะนี่จะเป็นหน่อไม้กระสะเนาะ
เอามาเป็นบาท
โอ้บ่แม่นทุกคนจะเป็นหน่อไม้ไผ่บานนะทุกคน
อ่าบ่ร้ายปานใดยามนี้ค่ะ
สี
มันยามแหละ
นี่ทุกคนตากล้องเฮาอยู่เบื้องหลังเฮาทั้งเป็นตากล้องนำแล้วก็หาหน่อไม้นำนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนะเพราะว่าเพิ่นขึ้นปีน โอ้ยใบไม้กระบังทุกคน <laughs> นี่เนาะตากล้องเฮา ทุ่มเทขนาดเลยกับ คลิปนี้นะทุกคนเนาะพูดนะเพิ่นว่าขึ้นก่อนเพิ่นว่า หลายอยู่บ่ทางเทิงค่ะ
ลาพระได้อยู่อยู่
พอได้อยู่เนาะทุกคนเนาะเด้ เพิ่นถิ่มลงมาทุกคนอยู่ทางเทิงจะเป็นอัน แหน่งใหญ่เนาะยอดใหญ่อะทุกคน
นี่
อืม โอ้เอาเบิ่งในลมพัดอยู่หาปลาเด้ทุกคน เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นยื่นมาแล้วถิ่มลงมาเลย นี่ นี่ทุกคน ลงมาอีกแล้วเนาะแต่ว่า เพื่อนเพิ่นขึ้นไปทางกระตู้สิพาไปเบิ่งเด้อว่ามันแม่นเสียงหยังคนเนาะแบบดังอืดอืดอืดอยู่นะเพราะว่าเฮามาหานี่มันก็อยู่แคมน้ำเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะนี่จะเป็นแคมน้ำแคมน้ำโดนบนที่ตู้มาหาหน่อไม้เนาะนี่จะเป็นกอหน่อไม้ที่ตู้หามากินแต่ว่าไอ้เก้เพิ่นก็ปีนเพิ่นปีนสุ่มนี่นะทุกคน แล้วก็ล่มก็แห้งขนาดเลยทุกคนเนาะ ลมแห้งขนาดเลยก็บอกให้เพิ่นแล้วอันไอ้เกดคันว่าเพิ่นขึ้นไปก็ให้จับเบิ่งคักๆเด้อย้านตกย้านหยังทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็นนั่นเด็กน้อยนะทุกคนเนาะ เพิ่นลงมาเล่นน้ำเล่นหยัง นี่ นี่ นี่จะเป็นเด็กน้อยนะทุกคนเนาะเพิ่นลงมาเล่นน้ำ นี่ก็จะเป็นน้ำโดนนะทุกคน นี่จะเป็นขัวเนาะขัวไต่ ป้ามื้อนี้หาลมแห้งๆเลยทุกคนเลยนี่ ดูใช่เบิ่งลม เบิ่งสังเกตจากอันใบไผ่ตีเนาะทุกคนเนาะนี่ อ่าทุกคนตู่ก็นำเสียงมาแล้วจักเป็นเสียงอย่างว่าดังขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ดังเข้าดังเข้าแล้วทุกคน โอ้จักทุกคน นี่จะเป็นจักแล้วก็เป็นท่อน้ำนะทุกคนเนาะ เฮ้ เอามือไปสั้นๆมืออยากสั้นๆทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะทุกคนเนาะ ย่างก็อย่างยากนี่ เอาเนาะทุกคนตอนนี้ตู้ก็จะไปหาไอ้เกดนะทุกคนเนาะ ไอ้เกด ป้าอยู่เสยเดี๋ยวนี้ เป็นไง ได้หลายวะ นี่ทุกคน เพิ่นเบ้าว่า ให้เพิ่นปีนคนเดียวเพิ่นเว้าเมื่อยนะทุกคนเนาะวันนี้เพิ่นเห็นมาอีกหน่อใหญ่หน่อหนึ่งเพิ่นเว้า
มาแล้วสิขึ้นก็บ่เห็น
วันนี้ก็เลยสิขึ้นไปนะทุกคนมาห้าสิขึ้นมา
โอ้ ขึ้นได้ปะ
ได้มา
คนเด้อสาวลาวขึ้นก้อนน้ำไม้ได้ได้แบบนี้ <laughs>
ทุ่มเทงานทุ่มเท
เปลี่ยนให้สาวลาวขึ้นแล้ว เซนอ
งานนี้ทุ่มเท
สาวลาวทุ่มเทขนาดเด้อนี่เด้อ
จ้า
อ่ะไม่ก็
แล้วก็คิดว่าเฮาสิได้อยู่บ่นี่ เบิ่งทางเข้าไปเนาะ หมุนเข้าไปได้บ่ แหม ได้เยอะทุกคนเนาะเอา น้ำหน่อไม้กับปักเกาะอยู่เนาะทุกคนเนาะนี่มา
อ่า
เพิ่นส่งมาให้ตู้แล้ว จับเอาก่อน ไปเกต ทุกคน ตากองเฮาถุงเท <laughs> ระวังตกได้
แล้วจะย้อนมาไหนนี่ บ่พูดเสียมนี่บ่อยากเข้า
โอ้ยโอ้ย อ่ะทุกคนตะกร้องเฮาทุ่มเทนะทุกคนเอ้ยสำหรับคลิปนี้ได้ผู้ เฮ็ดขนาดผู้ เพิ่นกำลังเอาอยู่นะทุกคนเนาะเอาหน่อมาอยู่แต่ว่ามันก็อยากบังเงาไม้เงาอย่างแน่แหละทุกคน ก็บ่อยากเห็นปานใดเนาะ
อืมแต่จะยอดมันเด้อ
นี่
มันบ่คือเสียม
น่าทุกคน ได้แล้วทุกคนเนาะ หน่อไม้หน่อหนึ่งนะทุกคนเนาะนี่ได้นั่งแหน่งได้ทั้งหน่อ เบื้องหน้าตะกองเขา
แต่ก็มึงก็ฟูแล้ว
เพิ่นเริ่มมาเกี่ยวลงดำนาแล้วทุกคน ไปเนาะวันนี้เอามือหาไอ้ตายก็แล้วทุกคนเด้อบัดนี้เด้อไป เจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนบัดนี้ เราอ่ะเราสิเมื่อหาไอ้ตายทุกคนแต่ว่ายังบ่ทันได้เมื่อหาไอ้ตายซ้ำเพราะว่ามาเห็นก้งมะขามนะทุกคนเนาะนี่ มะขามนะทุกคนเนาะ
อย่าเป่าเอ้ยคืนหอดเกิน
นี่ แล้ววันนี้ได้อัน สิได้เอามะขามมันเมื่อสู้ไอ้ตายนำทุกคนอันให้เพิ่นนั่นก้อยเจียวแซ่บๆให้กินนะทุกคนเนาะเพราะหาหน่อไม้มาเมื่อยๆได้ทนฮอนวันนี้ได้กินส้มกินอย่างก็จะมีแห้นะทุกคนเนาะ นี่ก้งมะขามก็ร่มรื่นดีค่ะเลยทุกคน นี่ ขึ้นกัน ตากล้องเฮาก็เฮ็ดกันทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้พอจะขึ้นไปห้อยโก๊กมะขามไปเทียมห้อยเนาะก็ให้อันเพิ่นไปหาเอามะขามทุกคนว่าสิได้หลายซำใดเด้อทุกคนเด้อ เอา เพราะว่าอันตากล้องเฮานี่ทุ่มเทนะทุกคนเอ้ย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อทุกคนเด้อ ทุกคนเบิ่งตากล้องเฮานะฮอดพูนเลยทุกคนเลย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อทุกคนเด้อ จับเอามะขามกำลังปิดเอามะขามเนี่ยเนาะแล้วก็ปีนพอปีนก็ปีนพอเราข้ามไปทางนั้นข้ามไปทางนี้พูนนะทุกคน เพิ่นตัวน้อยทุกคนเนาะเพิ่นพลิ้วตะกองเฮา เพิ่นก็เลยอัน ขึ้นต้นมะขามได้สบายขนาดเลย เกดเป็นคนขึ้นแล้วตู้ก็เป็นคนมาเก็บนะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นหันทิ่มลงทิ่มลงเนาะทุกคนนี่ดิ เพิ่นหันทิ่มลงทิ่มลงโอ้ยตู้ก็เก็บเอาก่อนทุกคน ไว้ไปเจอกันนั่น อยู่เฮือนเลยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าตอนนี้ยังเก็บมะขามก่อนเนาะนี่ ตอนนี้ตู้ฮันกะมาฮอตเฮือนเป็นที่ฮอแล้วทุกคนเบิ่ง ลมเนาะทุกคน มันอันนั้นต้นไม้นะทุกคน ลมแห้งนะเลยทุกคนมื้อนี้ค่ะลมแห้งขนาดทุกคนแต่ว่าเอ้ยใต้หันเพิ่นนั่น กำลังดังไพ่นะแต่ว่าตู้กับเอ้ยเกดและสี ปอกหน่อไม้นะทุกคนปอกหน่อไม้แล้วก็กินนั่นมะขามไปนำไป นี่ทุกคนนี่จะเป็นเจลมะขามเนาะที่อันเอ้ยใต้กับน้องมิวเพื่อนอันก่อยไว้ท่าเฮาเนาะทุกคนนี่ เอ้ยใต้เพิ่นกระดังไผ่อยู่กระเดียวเพิ่นเกียมแล้วทุกคนกระเดียวเพิ่นต้มน้ำท่าเพิ่นมาเพิ่นยังพันต้มเพิ่นว่าเพิ่นกำลังดังก็ไปเพิ่นดังไปก่อนเนาะ ตากล้องผู้ทุ่มเทของเฮาทุกคนมาวันนี้เพิ่นก็สิมาปอกอีกแล้วทุกคนเลยนี่ ได้หลายเติมทุกคนเนาะ อ่าไปเพิ่น ปอกต่อไปนะทุกคนเนาะแล้วมาเจอกันตอนที่แกงหน่อไม้สุกเลยเลยทุกคนเด้อเพราะว่าคันสิถ่ายทุกคนเบิกบัดยานแบบว่ามันนะฮะนะมันสิดน อยากกินข้าวแห้งแล้วทุกคน ตอนนี้อันแกงหน่อไม้ตู้กับเอ้ยใต้แล้วก็เอ้ยเกดให้กระซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่อยู่ทางหลัง กำลังจะเริ่มพาเดี๋ยวกินข้าวนะทุกคนเนาะ
วันนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะทุกคนมานั่งอันอยู่สวนดอกไม้ของไอ้เกดนะทุกคน
นี่นี่จะเป็นสวนดอกไม้ของไอ้เกดนะทุกคนเนาะบรรยากาศลมลื่นดีทุกคนลมก็พัดห้วยๆขนาดมื้อนี้เนาะจะสังเกตเห็นเลยว่าลมแห้งมื้อนี้เนาะ
หนาวนี้กอดใคร
อันบ่ฮู้ได้กอดไผก็กอดไปโลดช่วงนี้ <laughs> บ่มีคนให้กอดนะทุกคนเนาะ
หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกัน
ว่าเว้าไปซั่นอีกเนาะทุกคนเนาะ ตายแล
เสียงเขาเบิ่งเด้อเขาเบิ่งฟังเสียง
้ว อ่าทางนั้นก็กำลังยายจานอยู่เนาะทุกคนเนาะมาวันนี้ก็มาเด้อทุกคนเด้อมาเริ่มลงมือกินกันเลยเนาะทุกคนเนาะแกงหน่อไม้ทุกคนแกงหน่อไม้อันแบบง่ายโดๆนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณอยู่
มี มีแกงหน่อไม้แล้วก็จะมีแจ่วบองนะทุกคน
สองโมง อ่าจะบอกนะทุกคนเนาะ
แจ่วบองแจ่วบองใส่หยัง
หนัง
แจ่วบองใส่หนัง
เหมือนแถวบ่เห็น
มืดอีกเนาะมันแบบมันอยากมืดมันอยากอะไรมันเป็นน้ำมุมมุมกล้องเลยเนาะ
อืม โดยมันเป็นน้ำมุมกองเนี่ยแบบเข้าฟิ
แบบอากาศมัน
อืมกะลม
มันอยากคึมๆลมๆนะทุกคนเนาะมื้อนี้ พอลมแห้งอีหลีทุกคนมื้อนี้ มา ลงมือเลยเกดซี่มึงดูแกงหน่อไม้ค่ะ อ่าซี่มึงดู
เว้ยร่มยังไงคือ
เป็นไง
ขาดแกงแล้วไหมบ่
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยนะทุกคน ทางนี้กำลังตัก
ใบยอดแป้งนัว
เอานะทุกคนวันนี้หันให้ไอ้ใต้เพิ่นกินไปนะทุกคนเนาะแล้วตู้
ชิมหนึ่งชิมหนึ่งชิมสองชิมสามนะ
หันดีหันดีอยากซีมเต็กๆนะทุกคนเนาะ เอาซีมต่อไปซะนะ ตู้กับบ่อยากย่อมปานใดแลตู้ก็ได้ ป้าทุกคน เบิ่งอันแสงบ่อยากมีบ่อยากได้เลยเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกคนมาฮอดนี้กับตู้ก็สิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวเราคำม่วนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงลมเสียงหยังรบกวนขอโทษขออภัยนำหลายทุกคนเพราะว่าก็ลมอีหลีมื้อนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายทุกคนเนาะแต่ว่าตู้ก็สิได้อันขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนแต่ก็สิจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สองไอ้น้องสาวเราคำม่วนเฮาเนาะเพื่อสิมีแฮงเฮ็ด คลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย